Cort เนี่ยเป็นเบสที่ มีชื่อเสียงมานานแล้ว เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมาก ราคาไม่สูง แต่ว่าสเปคที่ให้มาเป็นสเปคที่มันให้มาเยอะจนไม่รู้ว่าไอ้ที่ราคาเนี้ย มันไปได้กำไรจากตรงไหนอ่ะ มันคุ้มค่าครับหลังจากที่เอาไปออกทัวร์มาแล้วอะไรด้วยก็ใช้งานได้จริงๆนะก็เป็นรุ่นที่ น้องๆน่าจะหาซื้อมาเป็นของส่วนตัวได้ไม่ยากนักแล้วก็ใช้งานจริงๆได้เพราะว่าผมเองก็ใช้มาแล้ว สวัสดีครับผมนรเทพมาแสงนะครับหรือพี่นอพอสหรือพี่นอ Crescendo ครับ
พี่นอนรู้จักแบรนด์ Cort ได้ยังไงครับพี่
รู้จักนานแล้วครับจริงๆผมเคยชอบยังชอบอยู่แหละ TM Steven มากๆแล้วเขาก็เคยเป็นพรีเซนเตอร์ของ Cort ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็รู้ว่า Cort เป็นเบสที่ มีชื่อเสียงมานานแล้วเพียงแต่ว่าไม่เคยเล่นเพิ่งเคยจับเท่านั้นเองด้วยความที่เพิ่งจับ ตัวนี้เป็นครั้งแรกนะฮะแค่รู้สึกว่า เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากเพราะว่าราคาไม่สูงแต่ว่าสเปคที่ให้มาเป็นสเปคที่คุณรีบสะสมไว้ก่อนนะมันให้มาเยอะจนไม่รู้ว่าไอ้ที่ราคาเนี้ย มันไปได้กำไรจากตรงไหนอ่ะเอาแค่ตรงนี้อย่างเดียวแค่หย่องนี้ก็น่าจะกับปิกอัพบวกกันก็น่าจะไม่รู้จะกี่ตังค์แล้วอ่ะอันนี้แค่รู้สึกคือแบบว่า ควรจะรีบเก็บไว้ก่อน ตัวนี้คือ Cort Space 5 นะครับที่พี่นอใช้ออกทัวร์อยู่เป็นประจำนะฮะ ก็เอาจากข้างหลังก่อนคอขนาดกว้างกำลังดีเพราะว่าผมเองไม่ถนัดคอที่แคบเพราะมันสอดนิ้วเข้าไปลำบากแล้วผมเป็นมือค่อนข้างใหญ่ไงก็เลยสเปคคอเนี่ยพอดีที่กำลังชอบความใหญ่ของมันนะ ข้างหลังเนี่ยมันประกอบไปด้วยไม้7ชิ้นนะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยมันจะมี roasted maple แล้วก็คู่ walnut กลางแล้วก็สีม่วงนี่เขาเรียกอะไรนะ purple heart นะ purple heart หัวใจสีม่วงส่วนแกนกลางถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็น maple แล้วก็ข้างหน้าก็ fingerboard ก็เป็น maple นะฮะเป็น roasted maple แล้วก็มี zero fret ทำให้เสียงของสายเปล่ากับเวลาเรากดลงไปเนี่ยเสียงจะไม่ต่างกันเพราะว่ามันอยู่บน fret ตลอดอยู่แล้ว radius ก็เป็น radius สมัยใหม่ที่ไม่โค้งก็ค่อนข้าง flat ซึ่งผมถนัดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับส่วน body เป็น mahogany ด้านหลังเป็น mahogany แต่ข้างหน้าเนี่ยเป็นไม้ปะหน้าด้วย poplar birch นะครับแล้วก็เป็น headless คือเป็นเบสที่ไม่มีหัวคราวนี้มันเหมาะมากเพราะว่าผมทัวร์คอนเสิร์ตแล้วผมเดินทางบ่อย คราวนี้พอเดินทางบ่อยเนี่ยเราต้องใช้เบสที่เป็นความยาวปกติคือสเกล34 นิ้วแต่ว่าพอสเกล34 นิ้วของเบสปกติเนี่ยมันจะมีตูดของ body ออกมาอีกแล้วก็มีหัวก็มีอีกมันก็จะยาวเป็นปกติของเบสในแบบไซส์ปกติแล้วพอใส่กระเป๋ามันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทางในการขึ้นเครื่องบินมันต้องไปโหลด oversize ต้องจ่ายค่าน้ำหนักเพิ่มแล้วถ้าเกิดว่าโหลดเข้าใต้ท้องเครื่องบินต้องไปใส่ hard case ที่ใหญ่เข้าไปอีกทำให้การเดินทางลำบากจริงๆอ่ะผมเคยไปทัวร์กับทีโบนเนี่ยมันเป็นการเดินทางข้ามเกาะถ้าเราซื้อกล่องขนาดนั้นขึ้นเรือแล้วก็ข้ามไปเกาะนู้นเกาะนี้มันก็จะลำบากผมก็พยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือที่พกง่ายสั้นถือขึ้นไปไหนก็ได้ไอ้ตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์เพราะว่าด้วยความสั้นแค่นี้ของมันเนี่ยมันตัดช่วงเนื้อไม้ตรงด้านตูดออกแล้วก็ตรงหัวออกเนี่ยทำให้มันใส่กระเป๋ากีตาร์ก็ได้ ไซส์เท่ากีตาร์เลยแล้วก็น้ำหนักเบา ถือขึ้นเครื่องบินอะไรคล่องตัวก็เหมาะสำหรับการเดินทาง คราวนี้สเปคเสียงเนี่ยใส่ฐานหนึ่งก้อนนะครับ เป็น Active Pickup เป็น Bartolini รุ่น MK1 หน้าหลังน่าจะเป็น Humbucker นะครับ ส่วนภาค Preamp เป็นของ Markbass นะครับ มี Control อยู่ 5 ปุ่ม หนึ่งเลยก็คือ Master Volume นะครับ Master Volume ดึงขึ้นมาตัดเป็น Passive ได้ ใช้สำหรับเผื่ออุบัติเหตุฐานหมดอะไรอย่างนี้นะ ตัวต่อมาคือ Pan Pick Up หน้าหลังนะครับ ก็พี่นอใช้บ่อยนะครับ อย่างบางเพลงที่ไม่ต้องการเบสชัดมาก ผมจะ pan มาตัวหน้าด้วยวิธีดีดอะไรก็แล้วแต่มันจะได้โทน color อีกแบบหนึ่ง funky หน่อยก็ขยับไปหลังนิดนึงเลยครับ ใช้บ่อยปุ่ม pan ส่วน EQ 3 ตัวนี้เป็นทุ้มกลางแหลมนะครับ ก็เป็นภาคปกติของ EQ Bass ทั่วไป คนถามบ่อยว่าตั้งสายยังไง ใส่สายตรงนี้เลย หมุนตรงนี้ ตรงนี้ก็เอาหกเหลี่ยมล็อกนะครับ น้ำหนักไม่หนักครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคนถามว่าพี่นอใช้เบสแบบมีหัวเนี่ยแล้วมาเปลี่ยนมาใช้เป็น headless เนี่ยถามถึงข้อดีมันคือยังไง ผมว่า มันเพี้ยนยาก เพราะว่าเวลาที่เรามีหัวเบสเนี่ยแล้วลูกบิดอยู่ข้างบนเนี่ยเวลาที่เราใส่กระเป๋าเบสเนี่ยมันจะถูกหนีบใช่ไหมพอถูกหนีบปั๊บเนี่ยมันทำให้มันเพี้ยน ทุกครั้งที่เราจะออกมาเล่นเนี่ยเราต้องตั้งสายใหม่ทุกครั้งเลย แต่ไอตอนเนี้ยไอปุ่มหมุนสายมันอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันค่อนข้างแข็งอ่ะมันไม่ใช่เอานิ้วไปถูแค่นี้มันก็หมุนอ่ะ มันต้องออกแรงหมุนพอสมควร ไอ้นี้4-5 งานแล้วนะครับ ไม่ได้ตั้งสายเลย มาถึงจับแล้วก็เหยียบ กับ tuner เฮ้ยมันตรงเป๊ะตลอดเลย เพราะว่ามันไม่เคลื่อนง่าย ด้วยความที่คอมันเป็นไม้7ชิ้นแล้วแข็งแรงเนี่ย คอมันก็ไม่สวิง ที่ตั้งสายก็ไม่ใช่หมุนง่าย มันก็เลยทำให้เวลาตั้งสายปั๊บมันไม่เพี้ยน มันอยู่อย่างเงี้ยได้คงทนเลย ผมชอบมากเลย โทน color ของพี่นอตอนเล่นเนี่ยก็จะปรับตามหูที่เราชอบเนาะ ตอนนี้ผม cut high ลงจาก body แล้วก็ cut กลางออก คือผมเป็นคนที่ถ้าชอบ อยากเรียกเสียงอะไรไปแบบไหนเนี่ย สำหรับภาค EQ อ่ะผมมักจะไม่ค่อย boost ผมจะ cut ออก อย่างตอนเนี้ยตอนแรกถ้าไม่ทำอะไรเลยปล่อย ธรรมดาไปเนี่ย เสียงมันจะเป็นแบบนี้ รู้สึกว่ามันแหลมไปนิดนึง ผมก็ cut แหลมออกหน่อย แต่ถ้าผมอยากได้ low ขึ้นมานิดนึงแทนที่ผมจะเพิ่มเบส ผม cut กลางออกนิดนึงแล้วเพิ่ม volume มันก็จะนวลๆขึ้นมานิดนึง มักจะไม่ค่อยเพิ่มภาค EQ จะเป็น cut ออกมากกว่า ก็จะมีโทนแห้งๆธรรมชาติแบบที่ผมชอบ เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จุดเด่นของเบสตัวนี้ผมว่าเหมาะกับน้องๆบ้านเรา เพราะว่ามันพูดตรงๆมันไม่ใช้งบประมาณในการหาซื้อมาสูงเลย มันเป็นเบสที่พูดตรงๆว่าเป็นราคาถูกด้วยซ้ำไป แต่สเปคเทพมาก คือราคาไม่แพงหาซื้อได้ ผมใช้ผมยังชอบเลย แล้วผมก็ใช้ทัวร์มาหลายเดือนแล้วนะตั้งแต่ได้ตัวนี้มาเนี่ยใช้ทัวร์มาทั่วประเทศขึ้นเวทีใหญ่มาแล้วด้วย เวทีใหญ่ระบบ system เต็มที่เลย sound engineer ก็บอกไม่มีปัญหาใช้ได้งานได้แม้ทั้งงานผับเล็กๆก็แล้วแต่คราวนี้เสียงของมันเนี่ยอยู่ที่คนชอบแล้วครับ จะถามว่ามันไปถึงแนวไหน ผมว่ามันแล้วแต่คนเล่นอย่างตอนแรกฟังดูมันอาจจะร็อก แต่พี่นอก็ใช้เล่นเพลงดาวมาแล้วนะ อาจจะฟังดูเอ๊ะเหมือนกับพี่มันเมทัลหรือเปล่า เพลงสัมพันธ์ก็ตัวนี้ดีดมาแล้วนะ ใช้ได้แหละอยู่ที่คนเล่น จริงๆแล้ว เลือกเบสเลือกกีตาร์มันมีแค่ 3 ข้อเองนะ อันแรกคือ playability ใช่ไหมคือความคล่องตัวเราเล่น แต่คราวนี้ถ้าน้องหัดใหม่บางทีมันก็ไม่คล่องทั้งนั้นแหละเพราะมันเพิ่งจับครั้งแรก playability ถนัดไหมอันที่ 2 คือ sound quality คือ sound quality ถ้าไม่ได้หมายถึงว่า จีเกินไป เพี้ยนข้างในอะไรนะ อันที่ 3 ที่แม่งขาดไม่ได้เว้ยแล้วเราเถียงไม่ได้ด้วยคือ beauty คือแม่งต้องสวย บางทีถ้าซื้อมาแล้วเราสะพายแล้วรู้สึกแม่งขัดเขินมันไม่เท่เราก็ไม่ค่อยอยากเล่นนะ แต่ไอเนี้ยมันก็ใช้ได้ ฝากบอกถึงน้องๆที่ยังไม่รู้จักเบส Cort ตัวนี้นะครับ Cort เป็นแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ เอาจริงๆแล้วผมว่าควรจะรีบซื้อหามาเก็บไว้ด้วยสะสมก็ได้นะ มันเป็นสเปคที่ดีจริงๆ คุ้มค่าครับ หลังจากที่เอาไปออกทัวร์มาแล้วอะไรด้วยก็มันใช้งานได้จริงๆนะ มีแต่น้องถามว่าพี่นอรุ่นนี้เป็นยังไง ก็เป็นรุ่นที่น้องๆน่าจะหาซื้อมาเป็นของส่วนตัวได้ไม่ยากนัก แล้วก็ใช้งานจริงๆได้เพราะว่าผมเองก็ใช้มาแล้ว ราคาไม่สูงครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะตรึงราคาขนาดนี้ไว้ได้อีกนานเท่าไหร่ด้วยซ้ำไป